ฮัลโหลสวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยนะคะ ช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้จอยจะแชร์ให้ดูสินค้าที่จอยขายได้ภายใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าสินค้าส่วนมากอะ่ะ คือจอยจัดส่งไปแล้วจะมีแค่อยู่ตรงนี้แค่ไม่กี่ตัวที่จอยจะต้องจัดส่งเนาะ เดี๋ยวยังไงจอยจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ให้ดูรูป ให้ดูแบรนด์ว่าจอยขายแบรนด์อะไรไป ให้ดูคำ keyword ว่าจอยใช้อะไรบ้าง จอยจะบอกทั้งราคาซื้อและก็บอกราคาขายนะคะ จอยขายทั้งใน eBay แล้วก็ Poshmark ใน eBay จอยจะโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของยอดทั้งหมดที่ลูกค้าโอนมาให้จอยนะคะ ส่วนใน Poshmark เนี่ยจอยจะโดนหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ยาวนะบอกก่อนนะ ยาวนะ เพราะว่า สอง สัปดาห์เลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มด้วยที่ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นของใหม่แต่ว่าไม่มีป้ายราคาแบรนด์คือ Chaps นะ เป็นเสื้อของผู้ชาย ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สิบห้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะ ต่อมาอันเนี้ยเออในคำ title อ่ะ จอยเขียนว่าเป็นแบรนด์ White House เอ่อ Black Market แต่จริงๆแล้วคือ Guess นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นชุดเดรสของจอยเองนะคะ แล้วจอยไม่ได้ใส่แล้วก็เลยโพสต์ขายตัวเนี้ย จอยเหมือน release ลงไปใหม่นะคะ พอโพสต์ปุ๊บลูกค้าต่อมาเลย ต่อมา เจ็ดเหรียญเจ็ดสิบเจ็ดเซนต์นะคะ แต่ว่าจอยตั้งราคาไว้แค่ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ พอจอยมาดูเนี่ย ตัวนี้คือแบรนด์ Guess นะคะ แล้วตัวนี้เป็นของ Vintage นั่นเอง ถ้าแบบจอยศึกษาดีๆก่อนอะตัวนี้จอยสามารถตั้งราคาได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ เลยนะคะ เพราะว่าเป็น Guess นะคะเอ่อ Vintage รุ่นเก่านั่นเองนะ ก็ไม่เป็นไรคิดซะว่าลูกค้าโชคดีได้เอาไปใส่แล้วกันนะ ตัวนี้เท่ากับว่าจอยขาดทุนนะ เพราะว่าจอยซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไปแค่ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเจ็ดสิบเจ็ดเซนต์เท่านั้น แล้วตัวเนี้ยจะต้องจัดส่งไปต่างประเทศด้วยนะคะ ต่อมาเป็นชุดเดรสนะคะ ลา Karl Lagerfeld นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นผ้าลูกไม้นะคะ ตัวนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้าเหรียญยี่สิบห้าเซนต์นะคะ แบรนด์เนี้ยเสื้อก็ขายได้ ชุดเดรสก็ขายได้ แต่เดรสส่วนมากก็ตั้งราคาไม่เกิน สามสิบ เหรียญนะคะ เสื้อจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญ ถ้าไปเจอไซส์ใหญ่แนะนำให้เลือกซื้อมานะคะ ต่อมาเป็นกางเกง The North Face นะคะ เป็นกางเกงแบบว่า outdoor เนาะ ตัวนี้จอยซื้อมา หกเหรียญสี่สิบเก้า จอยขายไปแค่ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ เพราะว่าสภาพสินค้าเนี่ยค่อนข้างเก่าเนาะ ตอนจอยเลือกซื้อมาจอยก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าจอยเลือกซื้อมาทำไมนะคะ เพราะว่าสินค้าค่อนข้างเก่าเนาะ แนะนำถ้าสินค้าดูเก่าเกินไปอ่ะ เลี่ยงที่จะเลี่ยงที่อย่าซื้อมานะคะ ต่อมาเป็นกางเกงนะคะ แบรนด์ Talbots อันนี้เป็นของใหม่ซื้อมา หกเหรียญสี่สิบเก้า ขายไป ยี่สิบแปดเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์แนะนำนะ ถ้าใครไปเจอของใหม่นะคะ กางเกงโทนสีฟ้า สีขาว สีชมพู สีเขียวอะไรเงี้ย เลือกซื้อมาขายช่วงนี้นะคะ ขายได้เนาะ ต่อมาเป็นชุดเดรสนะคะ แบรนด์ Talbots ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่จอยชอบขายเนาะ โอเค ต่อมาจะเป็น Zara ถ้าใครติดตามจอยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนาะ จอยได้มีโพสต์ลงไปแล้วแหละว่าขายแบรนด์ Zara อะไรไปบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจอยย้อนให้ดีกว่าเนาะ เผื่อใครที่แบบไม่ได้ดูคลิปคราวก่อนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจอยจะพูดเร็วๆแล้วกันนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวมาก ต่อมานะคะเป็นเสื้อแบรนด์ Zara นะคะ ตัวนี้จอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยขายไปที่ สิบเจ็ด เหรียญ เดี๋ยวนะ ขายไปที่ สิบสี่ ขายไปที่ สิบสี่ เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นกางเกง Zara อันนี้เป็นของใหม่นะคะ จอยซื้อมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สิบสี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นชุดเดรสแบรนด์ Zara นี้เป็นของใหม่ซื้อมาน่าจะ สิบหก เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อมาเป็นเสื้อของใหม่แบรนด์ Zara เหมือนกันซื้อมา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมาเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ แบรนด์ Zara ซื้อมา แปด เหรียญ ขายไป สิบเจ็ด เหรียญ เอ่อ ต่อมาเป็นเสื้อนะคะ แบรนด์ Zara อันนี้เป็นของใหม่นะ ซื้อมา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบ ต่อมาเป็นกางเกง Zara ของใหม่เหมือนกันซื้อมา สิบสี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นของใหม่แบรนด์ Zara เหมือนกันนะ ซื้อมา สิบสี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบ เหรียญ แล้วก็ต่อมานะคะ อ่า ต่อมา เป็นเสื้อ Sandro ตัวนี้ซื้อมา สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สิบห้า เหรียญ ตัวนี้ถ้าสภาพดีอ่ะสามารถขายได้แพงนะคะ แต่พอดีตรงคอปกเนี่ยเลอะเครื่องสำอางเนาะ จอยซักแล้วไม่ออก จอยก็เลยขายราคาถูกนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อ Madewell นะคะ อันนี้จอยขายถูกเพราะว่าเป็นเสื้อของจอยเองเนาะ ซื้อมา สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป หก เหรียญ ก็เท่ากับว่าใส่ฟรีเนาะ ไม่เสียเงิน ต่อมาเป็นชุดเดรสแบรนด์ Love นะคะ ตัวนี้ซื้อมา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สิบเก้า เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ เป็นของใหม่นะคะ ต่อมาเป็นเสื้อแจ็คเก็ต blazer นะคะ แบรนด์ Talbot ซื้อมา ห้า เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป ยี่สิบ เหรียญนะคะ บอกแล้วช่วงเนี้ยเสื้อที่เป็นผ้าแนวแนว chambray ค่ะ ขายดี ถ้าใครเจอรีบซื้อเอามาขายเนาะ ต่อมาเป็นชุดเดรสแบรนด์ Talbot นะคะ ซื้อมา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สี่สิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกงกระโปรงเนาะ ตัวนี้ซื้อมา สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สามสิบ เป็นของใหม่นะคะ ต่อมาเป็นชุดเดรส บี ซี บี จี Masseria อันนี้ซื้อมานานมาก ห้า ปีอะ ซื้อตั้งแต่ยังมี Goodwill Outlet อะ ซื้อมาเหรียญเจ็ดสิบห้า นะคะ ขายไปที่ เจ็ด เหรียญห้าสิบ เซนต์ ตัวนี้อยู่กับจอยมานานมาก ขายไม่เคยออกนะคะ แล้วพอดีเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะ จอยเคลียร์สต็อกใหม่หมดเลย จัดสต็อกใหม่หมด แล้วก็ทำเกี่ยวกับบัญชีด้วยนะคะ ก็มารื้อเจอเสื้อผ้าเก่า รื้อเจอเสื้อผ้าเก่าที่เราเคยโพสต์ลงไปแล้วเนี่ย แล้วทาง eBay อ่ะเขาลบ ข้อความลบรูปภาพเราออกไป เพราะว่าอยู่นานแล้วขายไม่ได้นะคะ ก็โดนลบออกไป จอยก็ต้องเอามาถ่ายรูปใหม่มาโพสต์ลงใหม่นะคะ พอเราเปลี่ยนใช้คำ keyword ใหม่ เราถ่ายรูปลงใหม่นะคะ บวกด้วยราคาจอยก็ขายถูกมากนะคะ ก็เลยขายได้ใน เจ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์นะคะ แล้วคำ keyword ที่จอยใช้อ่ะคือ วาย ทู เค แล้วก็ ไนน์ตี้ นั่นเองนะคะ ก็เป็นสไตล์ที่ช่วงนี้เขากำลังนิยมกันนะคะ ก็ใช้คำ keyword ให้มันถูกนะคะ แล้วก็รูปภาพเนี่ยมันดูดีขึ้น นั่นเองก็เลยขายได้ นะคะ ต่อมาเป็นเอ่อของใหม่นะคะ แบรนด์ สี่สิบเอ็ด Hawthorne นะคะ ถ้าจอยอ่านไม่ผิดนะ ซื้อมา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า เป็นเสื้อ knit ขายไปที่ ยี่สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ลูกค้าไม่ต่อเลย ต่อมาเป็นชุดเดรสแบรนด์ Talbots นะคะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อมาเป็นคาร์ดิแกน คาร์ดิแกนตัวนี้คนชอบเกือบ สามสิบ คนนะคะ จอยก็ไม่ได้ตั้งราคาแพงนะ ตั้งไว้ สามสิบ นะคะ แต่กว่าจะได้ขายก็ใช้เวลา สอง เดือนเลยนะคะ ซื้อมา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบ เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อ Express the Portofino นั่นเอง ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สิบแปด เหรียญ ต่อมาเป็นชุดเดรสนะคะ แบรนด์ J. Crew อันนี้ก็เป็นสไตล์ วาย ทู เค ยุค เก้าสิบ เหมือนกันนะคะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สิบแปด เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อคาร์ดิแกนเซนโทปัสนะคะ ซื้อมาอันนี้อยู่จอน่าจะ สอง ปี สาม ปีได้นะคะ ซื้อมา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า ขายไปที่ สิบห้า เหรียญแนะนำนะ ใครเจอเป็นผ้าลายผ้ามัดย้อมแนวๆนี้ให้เลือกซื้อมาขายช่วงนี้นะคะ ต่อมา Flying Tomato นะคะ อันนี้มีของ อันนี้จอยขายไปน่าจะเท่าทุนน่ะ น่าจะเท่าทุนเพราะจอยซื้อราคาส่งมานะคะ อันนี้ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมาเป็นแจ็คเก็ต J. Crew นะคะ ตัวนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบแปด เหรียญ ต่อมาเป็นตัวนี้ อันนี้คือเอ่อ Ramy Brook นะคะ แนะนำนะ ใครเจอแบรนด์นี้ให้เลือกซื้อมานะคะ ตัวนี้จอยได้มาจาก Poshmark ตอนที่จอยดูเนี่ย จอยก็ไม่ดูรูปภาพให้ดีนะคะ คือชุดเนี่ยคือมีตำหนิทั้งชุดเลย คือเหมือนลอยน้ำอะค่ะ เหมือนลอยน้ำแล้วก็มันจะเป็นด่างๆทั้งชุดเลยนะคะ แล้วเออ ร้านที่เขาขายอ่ะ เขาก็ไม่ได้แจ้งว่าชุดน่ะมีตำหนิ เราก็ด้วยเห็นว่าถูกนะคะ ก็เลือกซื้อมา พอเอากลับมาดูเนี่ย พอได้สินค้าเนาะ พอเอามาดูเออ ก็ดูไม่มีตำหนิ แต่พอเรามารีด มารีดผ้าแล้วจะถ่ายรูปอ่ะ เพิ่งเห็นว่าทั้งชุดมีตำหนิ แล้วคือจอยทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าพอได้รับของมาจอยก็กด accept ว่าเราได้รับสินค้านะคะ เราก็ไม่ได้ให้ bad review อะไร เพราะว่าเราไม่สังเกตให้ดีเอง จอยก็เลยขายถูกมาก ตั้งราคาไปที่ หกสิบ เหรียญ ลูกค้าต่อมา สี่สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จอยซื้อมาต้นทุนน่าจะ สามสิบสาม เหรียญนะคะ ก็แนะนำละกัน ถ้าเราเลือกซื้อของออนไลน์เนาะ ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ออกไปร้านมือสอง หรือว่าไปเดินซื้อที่ไหนแล้วเราดูออนไลน์เนี่ย เวลาที่เราได้รับสินค้ามาพยายามดูดี จอยว่าจอยดูดีแล้วนะ แต่ว่าตอนที่จอยดูอะห้องมันอาจจะมืดเกินไปเนาะ แล้วด้วยโทนสีมันเลยมองไม่เห็นนะคะว่าเป็นลายน้ำเลอะทั้งตัวก็แนะนำเนาะ เช็คของดูดีๆแล้วกันนะ ต่อมาเป็นกางเกงแบรนด์ Zara อันนี้จอยเพิ่งซื้อมาน่าจะสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แนะนำใครเจอแบบนี้เป็นขาบานนะคะ สีขาว สีชมพู สีแดง สีดำ สีเทาได้หมดนะคะ เป็นผ้าลีนินผสมเนาะ จอยซื้อมา สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ลูกค้าไม่ต่อเลย รู้สึกรุ่นนี้จอยขายไปทั้งหมด สาม ตัวแล้วนะคะ แบบเดียวกันได้มาจากร้าน ที เจ Maxx เนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ Young Fabulous and Broke นะคะ อันนี้ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบ เหรียญเห็นไหม เป็นแบบว่าผ้ามัดย้อมเนาะ ก็ใครเจอให้รีบหยิบเอามาขายช่วงนี้นะคะ ปีนี้ผ้ามัดย้อมกลับมาขายอีกแล้ว ต่อมาเดี๋ยวจอยจะย้อนใน Poshmark ให้นะคะ ว่าจอยขายอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะ ขอส่องก่อนว่าขายอะไรไป จำก็ไม่ค่อยจะได้ เดี๋ยวนะ อืม อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกัน จอยขาย เอ่อ ยี่ห้อแก๊ปไปนะคะ เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคาซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบเก้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นกางเกง J. Crew นะคะ อันนี้ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมาเป็นกางเกงแบรนด์ Talbots ลายกิงแฮม ซื้อมาตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแค่ สามเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สิบเก้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อโทลิตนะคะ ตัวนี้ซื้อมาห้า เอ่อ สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบสี่ เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อแบรนด์ Zara นะคะ น่าจะได้มา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบเก้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Talbots นะคะ ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญ <coughs> ต่อมาเป็นเสื้อคาร์ดิแกน J. Crew เนาะ ใน eBay เนี่ย จอยขายลายเสือได้นะคะ ส่วนใน Poshmark เนี่ย จอยขายตัวสีน้ำเงินได้นะคะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบเก้า เหรียญ ต่อมาเป็นชุด Dress and Tailor อันนี้เป็นของใหม่เนาะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นกางเกง and Tailor อันนี้เป็นของใหม่ ซื้อมาที่ หกเหรียญสี่สิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นกางเกงชุด romper นะคะ แบรนด์ Free People ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สิบห้า เหรียญ คือขายไปถูกมากเลย ต่อมาเป็นเสื้อของผู้ชายนะคะ อันนี้เหมือนเป็นแบบ hoodie jacket เนาะ ซื้อมา สิบเก้า เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบ เหรียญ ต่อมาเป็นกางเกงแบรนด์ Talbots นะคะ ซื้อมา หกเหรียญสี่สิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบ เหรียญ ต่อมาเป็นเสื้อแบรนด์ Talbots ของใหม่ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมาเป็นชุดเดรสแบรนด์ Cache ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบห้า แบรนด์ Cache ตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะคะ ส่วนมากถ้าใครไปเจอ ก็จะเป็นแบบว่าของรุ่นเก่าเนาะ ก็เลือกมาขายละกัน ถ้าเป็นสภาพดีๆ ขายได้ราคาอยู่เหมือนกันเนาะ ต่อมาเป็น อันนี้ อันนี้คือ crop top นะคะ อันนี้ซื้อมา ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ซื้อมาน่าจะอาทิตย์ที่แล้วเอง แบรนด์ Zara นะคะ ขายไปที่ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ขายได้ก็คืออันนี้แบรนด์ Lilly Pulitzer นะคะ ตัวนี้ตอนซื้อมา สิบเจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill นะคะ ขายไปที่ ห้าสิบห้า เหรียญนั่นเองจริงๆเนี่ยจอลองเช็คอะคนเขาก็ขายกันอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เนาะ จริงๆเราก็ตั้งราคาไว้ เจ็ดสิบห้า แหละ ลูกค้าต่อหรือ ห้าสิบห้า จอยคิดว่าจอยยังได้กำไรก็แบบ สามสิบ กว่าเหรียญนะคะ ก็โอเค ขายไปยังไงเราก็ได้กำไรแล้วนะคะ อันนี้คือสินค้าทั้งหมดนะคะที่จอยขายได้ภายใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะอุดหนุนสินค้าร้านของจอยนะคะ จอยมีลิงก์ให้ด้านใต้คลิปนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ สนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยร้านของจอยเนี่ยจัดส่งต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าจากอเมริกาส่งกลับไทยเนาะ กว่าจะไปถึงก็น่าจะประมาณ สอง สัปดาห์ แต่ว่าจะเสียภาษีค่านำเข้าหรือเปล่าเนี่ย ก็แล้วแต่แต่คราวก่อนมีคนเคยซื้ออะเขาบอกว่าเขาไม่เสียภาษีเลยนะคะ ก็โชคดีไปนั่นเองนะคะ อย่าลืมใครชอบคลิปนี้ของจอย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ คลิปนี้จอยก็ค่อนข้างจะพูดเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่าสินค้าที่อยากจะแชร์ให้ดูมันค่อนข้างเยอะ ถ้าจอยพูดช้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะลากยาวนะคะ อยากจะทำคลิปเร็วๆให้ลูกค้า เอ้ย ไม่ใช่ให้ลูกค้าได้ดู ให้แฟนคลับได้ดูนั่นเองนะคะ ยังไงคลิปนี้จอยไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ